พี่มีอะไรถามหน่อยได้ปะ
ได้ดิ
ไออย่างเวลาเว็บพนงเว็บพนันเขามาติดต่อทำไมพี่ถึงไม่รับอ่ะถ้าเรารับอ่ะเราได้เงินเยอะแล้วนะ
ต้องเข้าใจก่อนว่า พี่อ่ะมันมีทั้ง Facebook แล้วก็มีทั้งแอปแดงแล้วก็แอปดำทั้ง3แพลตฟอร์มเนี่ยจะมีคนติดต่อมา บางทีเขาให้ แอปแดงอ่ะ10คลิป เขาให้เลย 40,000 ต้องพูดหน่อยว่า คนที่มาติดตามเรา คือเขารักเขาชอบในคลิปเราใช่ไหม แล้ว บางทีอ่ะมันก็มีทุกเพศทุกวัยอ่ะ เข้าใจไหมว่าไม่ว่าวันหนึ่งถ้าเรารับเว็บแล้วเราบอกว่าเนี่ย เว็บนี้นะ เล่นแล้วรวยเล่นแล้วปังอ่ะคือในความที่เขารักเราเนาะ FC อ่ะเขาก็เชื่อเราอ่ะแล้วเขาไปเล่นแล้วสมมุติว่าเขาเสียมาปุ๊บ เอาเงินที่เหมือนเขาจะเอาไว้ซื้อกับข้าวให้ลูกให้เมียหรือเงินไปโรงเรียนหมด หมดก็มามีปัญหากับครอบครัวอีกดิ หรือว่าลูก เด็กน้อยไปเล่น เงินตรงเนี้ยเขาสะสมอาจจะซื้อของที่เขาชอบแต่เขาลองมาเล่นตามเราเผื่ออยากได้ตังค์เหมือนหารายได้เสริมให้พ่อแม่สุดท้ายติดงอมแงมกลายเป็นผีพนันเลยเอาจริงๆนะงานรีวิวอะไรก็ได้ผมรับหมดยกเว้นเว็บนะผมจะบอกไว้เลยนะไฟไหม้อะยังเหลือตอยังเหลือโฉนดนะแต่ถ้าเล่นการพนันเมื่อไหร่อ่ะเพื่อนๆ ที่ดินที่ซุกหัวนอนก็ไม่มีนะครับอย่าไปเล่นเลยครับแล้วก็บอกไว้ตรงนี้ด้วยว่าอย่าติดต่อมานะครับบางคนติดต่อมาแล้วด่าผมด้วยนะเดี๋ยวผมก็ไม่ได้เอาลงโซเชียลหรอกผมไปลงอีกเฟซหนึ่งของผมแต่ว่านั่นแหละครับไม่ต้องติดต่อมาไม่รับครับโอเคเนาะถึงว่าจะเป็นช่องเล็กๆแต่คนติดต่อมาเยอะ คือ เอาง่ายไม่รับ แค่นี้ก็พออยู่พอกินแล้วครับไม่ได้อยากรวยมากครับขอให้เพื่อนๆดูคลิปผมแล้วหัวเราะขำผมก็มีความสุขแล้ว คือทุกวันนี้ผมหวังแค่ว่าทำแล้วมีความสุขถ้าทำแล้วหวังยอดเหรียญ มันทุกข์ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับอยู่อย่างไรให้มีศักดิ์ศรีอยู่อย่างผมนะครับ no เว็บไม่รับเว็บพนันครับโอเคครับฝันดีครับ